โตโน่พักร้องเพลงทุ่มสุดตัวซ้อมว่ายน้ำระดมทุนจัดหาซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล เรียกได้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มไฟแรงที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงและนักฟุตบอลชาวไทย เป็นที่รู้จักจากการแข่งขันรายการเดอะสตาร์ หก สำหรับโตโน่ ภาคิน ที่ล่าสุดผันตัวลุยซ้อมว่ายน้ำ ระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยและสปป.ลาว ภายใต้โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ซึ่งแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าแต่โตโน่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ขณะซ้อมว่ายน้ำ พร้อมอัปเดตยอดบริจาคณขณะนี้ โดยได้ระบุข้อความว่า พรุ่งนี้จะเริ่มซ้อมกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก ส่วนวันนี้จะเอาเงินทิปจากคอนเสิร์ตเมื่อคืน ไปสมทบซื้อเครื่องมือแพทย์ เหลืออีก สิบห้า วัน ยอดเงินบริจาค หนึ่งล้านหกแสนสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้วรักนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่พวกเราจะช่วยคุณหมอ คุณพยาบาล จากทั้งสองฝั่งโขง นครพนมบวกท่าแขกได้ ซึ่งต่อมาโตโน่ได้โพสต์อีกว่า รายการเครื่องมือแพทย์บางส่วนจากฝั่งนครพนม ที่เราพอจะช่วยได้ พวกเรามาช่วยกัน ลงมือทำกันเถอะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิว ทเวนตี้โฟร์ ที วี ดอท คอม ขอบคุณค่ะ